สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับทางช่องร่มโพธิ์ชาแนลนะครับผม สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับผมมีเกษตรกรนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมบอกว่า นะครับให้ผมนะครับเขียนนะครับเป็น อ่าเหมือนว่าเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแล้วก็ นะครับให้อธิบายนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็เลยนะครับผมมีรูปภาพประกอบนะครับผม พร้อมตัวหนังสือนะเผื่อเกษตรกรนะครับ จะแคปหน้าจอหรือว่าจะจดบันทึกไว้นะครับผมเพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับและไปปรับใช้ ใน ส่วนของตัวเองนะครับผม แต่ก็มีเกษตรกรหลายคนนะครับที่ว่า เขาก็ลองเอาสูตรผมเนี่ย ไปทำตามทุกขั้นตอนเลยนะครับผมก็ ประสบความสำเร็จนะครับผมไม่แตกต่างจากผมเนาะ ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมดินฟ้าอากาศนะครับรวมถึง ดินนะครับผมว่ามันมีความใกล้เคียงนะครับกับ ของที่ผมทำอยู่แค่ไหนผมถึงเคยบอกว่านะครับกว่าผมจะได้ สูตร บำรุง นะครับสูตรปุ๋ยสูตรบำรุงนี้นะครับผม ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะครับผมก็ จับต้นชนปลายเนาะกว่าจะมาได้ สูตรที่ เขาเรียกอะไร สูตรที่มัน น่าเชื่อถือนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาขึ้นรูปภาพนะครับผม อพอสังเขปแล้วก็จะอธิบายให้ฟัง นะครับ สำหรับนะครับหลักการใส่ปุ๋ยนะครับของผม ครั้งที่หนึ่งนะครับผม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยไม่เกินสิบห้าวัน นะครับผมอยากให้ใส่ยิ่งไวยิ่งดีนะครับผม อ่าแล้วก็ส่วนส่วนตัวผมนะผมจะอธิบายว่าผมใส่กี่วันอันนี้ยึดเป็นสูตรของผมเลยนะครับอย่างรุ่นที่ ผ่านๆมานะครับที่ว่าผมได้ ดีๆนะครับผมก็ครั้งที่หนึ่ง ผมก็จะใส่ที่อายุสิบสี่วันนะครับผม ก็ให้เราเลือกนะครับผมสูตรปุ๋ยว่าเราจะใช้ สูตรไหน นะครับก็จะมีระหว่าง สามสิบ ศูนย์ ศูนย์กับสี่ สิบหก ศูนย์ ศูนย์หรือว่ายูเรีย นะครับผม ทั้งสองสูตรนี้นะครับผม จะมีแค่ ไนโตรเจนตัวเดียวนะครับก็คือตัว N ตัวหน้านะครับผม โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสจะสังเกตเลยว่านะครับจะเป็นศูนย์ ศูนย์หมดเลยแสดงว่าไม่มีนะครับผม ซึ่งการใส่ปุ๋ยนะครับ รุ่นแรกนะครับผมผม ให้ความสำคัญที่ รากนะครับ รากเป็นหลักนะครับผม รากเป็นหลัก เพื่อกระตุ้นรากนะครับผมกระตุ้นราก ให้ข้าวนะครับได้ เจริญเติบโตได้ดีนะครับผมก่อนอื่นเนาะถ้าต้นไม้จะแข็งแรงนะครับผมรากต้องแข็งแรงก่อนนะครับคิดง่ายๆเนาะ สำหรับนะครับที่ผมให้เลือกอยู่สองสูตรนะครับ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ กับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ก่อนเราจะเลือกเนี่ยเราก็ต้องไป ทำความศึกทำความเข้าใจศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวที่เราปลูกก่อน ว่าเขาชอบงามไหมเขาชอบยูเรียไหมถ้าเขาชอบงาม เขาไม่มีเขา ทนต่อเชื้อรา เราก็ใส่ ยูเรียไปเลย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แต่ถ้าข้าวนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนแอ ก็ใส่ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ เช่น ข้าวที่ชอบงามนะครับผม ก็จะเป็นพวกตระกูลจัดมินนะครับผมข้าวเบอร์ต่างๆ ห้าสี่ห้าหนึ่ง เบอร์ห้านะครับผมเบอร์ยี่สิบ เป็นต้นนะครับผมตรงนี้ก็รุ่นแรกเราก็ใส่เป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ส่วนนะครับข้าวที่ไม่ชอบงาม นะครับก็เช่น เก้าห้า ดกเจ้าพระยา นะครับกขหกหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับผมที่ไวต่อ ลาหลุมลาน้ำหมากนะพวกนี้นะครับผมหกหนึ่งก็ไว้ต่อคอลวงเน่า นะครับผมส่วนเก้าห้านี่ ไม่ชอบเลยนะครับผมเป็นทุกเชื้อรา นะครับอย่างพวกนี้เราก็ควรจะเลี่ยง สี่หกศูนย์ศูนย์ ก็ให้ไปใช้ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ แทน นะครับส่วนอัตราส่วนที่เราใช้นะครับผม ในรุ่นแรกนะครับก็สิบกิโลต่อไร่นะครับผมไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับผม สิบไร่ใส่สองลูกเนาะคิดง่ายๆนะครับผม ตรงนี้ ถัดมานะครับผม เป็นครั้งที่สอง นะครับ ผมจะย้ำเสมอนะถ้าใครติดตามช่องผมนะครับผม ผมจะให้ใส่ปุ๋ยรุ่นแรกกับรุ่นที่สองห่างกันสิบสองวัน นะครับโดยปกติแล้วนะครับเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย อ่าปุ๋ย นะครับเขาจะไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีนะครับประมาณสองวันถึงสามวันเขาก็จะเริ่ม อ่ากินปุ๋ยนะครับกินปุ๋ยแล้วก็จะเริ่ม เห็นสีเขียวขึ้นมานะครับผม ก็ที่และเหตุผลอีกอย่างหนึ่งครับที่ว่าห่างกันสิบสองวันคือปกติแล้วนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ยเขาจะหมดฤทธิ์ประมาณ สิบห้าวันเนาะเราจะไม่รอให้เขาหมดฤทธิ์ครับผมเราจะให้เขา กินปุ๋ยอย่างต่อเนื่องให้เขาเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผมจะไม่มีการ ชะงักชะลอการเจริญเติบโตนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเขาได้อายุเดี๋ยวเขาก็ท้องเนาะถ้าเราเกิดไป ให้เขาชะงักการเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการออกรวง นะครับตรงนี้เนาะ นะครับ อย่างผมใส่วันที่สิบสี่นะครับ รุ่นที่สองผมก็จะใส่ที่อายุยี่สิบหกวัน ห่างกันสิบสองวันนะครับผม สูตรที่ผมใช้นะครับผม สูตรนี้ผมบอกเลยว่า เด็ดครับผม สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งกระสอบนะครับผม ผสมกับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามกระสอบนะครับผม อัตราส่วนนะครับยี่สิบกิโลต่อไร่นะครับผม แล้วก็นะครับรุ่นที่สองกับรุ่นที่สามเนี่ย นะครับรุ่นที่สองกับรุ่นที่สามเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ห่างกันนะครับเป็นเดือน นะครับตรงนี้ เราไม่ต้องไปกลัวปุ๋ยหมดฤทธิ์กับผมยิ่งให้เขาหมดฤทธิ์ก่อนเขาตั้งท้องใหม่เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าข้าวเราจะได้อ่าเก่งๆเพราะช่วงนี้ข้าวเขาจะทำลำต้นและช่วงที่เราใส่รุ่นที่สองไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็ต้องขยันพรมนะครับผม คำว่าพรมเนี่ยผมไม่ได้แนะนำให้พรมทั้งแปลงนะครับผมผมแนะนำให้เราสำรวจแปลงนะครับมันจะมีพื้นนาเนี่ยครับผม พื้นนาของเราที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าดินดีทั้งแปลงนะครับไม่ใช่ว่าเลนดีทั้งแปลง มันจะมีจุดที่ดี และจุดที่ไม่ดีนะครับผม จุดที่ข้าวหนาจุดที่ข้าวบางถ้าข้าวบางก็จะเจริญเติบโตดีในการใส่ปุ๋ยปริมาณในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับผมตรงนี้ ก็ให้เลือกพรมนะครับผมตรงข้าวที่มันเจริญเติบโต ไม่เท่าเขาที่มันเจริญเติบโตช้ากว่าเขาหรือว่าข้าวแกนข้าวเหลือง ก็พยายามเอาปุ๋ยไปพรมๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่ต้องไปใส่เยอะขยันพรมขยันเดินทุกวัน นะครับผม จนมาถึงครั้งที่สามนะครับผม ให้ใส่ข้าวนะครับ ที่อายุนะครับผมห้าสิบถึงหกสิบวัน คำว่าห้าสิบถึงหกสิบวันเนี่ย ในหลักการของผมก็คือผมให้สังเกตนะครับ ที่ต้นข้าวกลมก็คือระยะตั้งท้องระยะที่หนึ่ง เริ่มตั้งท้องนะครับผม เขาจะลบเหลี่ยม ต้นข้าวที่แบนๆเนี่ยเขาจะลบความแบนและมันจะเป็นความกลมแทนนะครับผม ช่วงนี้แหละ นะครับผมให้ใส่สูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับผมเพื่อที่จะไป เร่งแป้งนะครับผมเร่งแป้ง หลายคนก็ถามบอกว่าทำไมไม่ใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผมผมเคยลองใช้แล้วนะ แต่นะครับ สูตรนี้ดีกว่านะครับผมผมก็เลยเอามาแนะนำ เนาะทำไมผมไม่เน้นตัวท้ายอย่างเดียวนะครับคุณก็ลองดูเมล็ดข้าวเลยครับเมล็ดนิดเดียว รวงนิดเดียวรวงใหญ่ก็จริงนะครับแต่เมล็ดนิดเดียวเขาใช้สารอาหารไม่เยอะหรอกครับ ใช้แค่นิดๆหน่อยๆใส่สิบกิโลต่อไร่พอห้าถึงสิบกิโลต่อไร่นะครับผมใครจะใส่ห้าก็ได้นะครับผมใครจะใส่สิบก็ได้นะครับตรงนี้ ก็นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วก็นะครับ จุดสำคัญเลยนะครับผม ที่จะฝากไว้นะครับก็คือ ช่วงที่ผมให้ใส่ปุ๋ยรุ่นที่สองไว นะครับผมเพื่อจะให้ข้าวนะครับผม ได้สร้างต้นนะครับผมได้สร้างต้น พร้อมที่จะออกรวงนะครับผม ข้าวเขาจะได้รวงใหญ่นะครับผมเขาข้าวเขาจะได้รวงใหญ่นะ ต้นใหญ่รวงใหญ่นะครับผม รุ่นที่สามเนี่ยถ้าข้าวต้นเล็กนะครับ แล้วเราไปใส่ปุ๋ยรุ่นที่สามเนี่ยต่อให้ต่อให้ใส่ไร่ละลูกนี่มันก็ไม่มีผลนะครับผมเพราะรวงมันเล็กมาแล้ว นะครับผมมันไม่อาจจะมาขยายใหม่ได้แล้วก็คือ ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับมันอยู่ที่ลำต้นเนาะไม่ได้อยู่อยู่ที่ใบนะครับบางคนหลงประเด็น บางคนไปใส่ข้าวงามฟอดเลย นะครับผมไม่ได้งามต้นนะงามใบนะครับผม บอกโอ้ทำไมข้าวผม ใส่ไปก็งามนะแต่ทำไมรวงออกมาเป็นไข่ปลาซิวเลย ทำไมรวงออกมาแค่จิเดียวอย่างเงี้ยครับผมก็ เราหลงประเด็นแล้วนะครับผมตรงนี้ เพราะผมก็บอกแล้วว่าให้งามลำต้นนะครับผมไม่ได้ให้งามใบ ถ้างามใบก็จบนะครับผมเป็นใบตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยจบเหมือนกันตรงนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับก็แล้วให้ระวังนะครับผม พยายามให้ข้าวนะครับผม ระบายธาตุไนโตรเจนนะโดยเฉพาะยูเรียให้หมดนะ ไม่งั้นเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้าวตอนออกรวงนะครับผม ถ้าใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยนะครับผม ผมก็จะห้ามตลอดนะห้ามใส่ยูเรียรับทองนะครับผม ถ้าใส่ยูเรียรับทองเนี่ยน้ำหนักข้าวก็ไม่ดีนะครับผมแถมแฟะแฟะแถมอะไรอะไรเฟ้อฟ้าด้วย นะครับผมตรงนี้ก็ ฝาก ฝากไว้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็สำคัญเลย นะครับผม หลักหลักที่มันสำคัญจริงๆอ่ะผมอยากให้เน้นรอบแรกกับรอบสองนะครับรอบสามไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถ้าใครทุนน้อยนะ ทุนน้อยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผมรุ่นสามแต่ถ้าใครทุนทุนเยอะๆก็อาจจะได้ ได้ดีหน่อยเนาะตรงนี้ นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะหลักการใส่ปุ๋ยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า นะครับผมมีโอกาส นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ดูก่อนว่าอะไรที่มันจะพอนะครับมีความสำคัญเดี๋ยวผมจะย้ำเตือน ตลอดนะครับผมอาจจะทำคลิป ซ้ำๆเดิมเนาะเพราะว่าเกษตรกรนะครับรายใหม่ๆที่เขามาติดตาม หรือว่ารายเก่าๆเนาะเขาไม่เห็นการแจ้งเตือนนะครับในคลิปของผมเผื่อเขาแบบเจอปัญหานะครับผมจะได้มาเข้ามาฟัง นะครับผมจะได้ไม่ต้องไปค้นหาย้อนดูคลิปหรือว่าใครมีเวลาก็ลอง ย้อนไปดูคลิปนะครับผมเพราะว่าแต่ละคลิปผมนี่ก็พยายามพูดแฝงนะครับ ความรู้ความสำคัญแต่ละจุดไว้ทุกคลิปครับผม ขอบ นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมที่ติดตามนะครับคลิป การทำนานะครับของร่มโพธิ์ชาแนลนะครับผม ก็อาจจะเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยแก่เกษตรกรนะครับผม ขอบคุณครับ